สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ PLAN six Creative and Design นะครับ พามาชมบ้านอีกหนึ่งหลังที่มีการส่งมอบจากการรีโนเวทนะครับ จากเริ่มต้นเนี่ยที่เราได้เข้ามาสำรวจหน้างานก็คือตัวบ้านเนี่ยมีการค่อนข้างที่จะใช้งานอยู่แล้วจากทางโครงการที่ลูกค้าซื้อมานานนะครับ อยากจะรีโนเวทใหม่ให้บ้านหลังนี้กลายเป็นออฟฟิศแล้วก็กลายเป็นห้องเก็บของที่อยู่ข้างบ้านสำหรับลูกค้านะครับที่ทำธุรกิจขายของออนไลน์เคสนี้เป็นเคสที่เหมาะมากๆที่จะได้พามาดู ส่วนหลังนี้จะมีการทำอะไรไปบ้างนะครับ ทั้งตัวบ้านแล้วก็ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูครับเชิญเลย เริ่มจากจุดแรกเป็นจุดหน้าบ้านนะครับ จุดหน้าบ้านตรงนี้เนี่ยลูกค้าเดิมทีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็น terrace ที่เป็นพื้นที่พักผ่อนหรือเป็นพื้นที่ทางเข้าบ้านนะครับ ทีนี้เรามีการได้เสนอไอเดียลูกค้าเข้าไปว่าอยากจะให้พื้นที่ตรงนี้ขยายตัวบ้านให้ใหญ่ขึ้น โดยการเพิ่มประตูชุดนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มผนังดันพื้นที่ออกมา แล้วก็ทุบผนังเดิมออกให้ห้องสามารถขยายให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็โซนด้านหน้าเนี่ยก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่เป็น foyer ต้อนรับให้ลูกค้าสามารถที่จะ ถอดรองเท้านะครับ เก็บของอเนกประสงค์แล้วแบ่งเป็นจุด drop off ในการทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในบ้าน และนี่ก็คือฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับสำหรับลูกค้าส่วนเดิมเนี่ยเมื่อก่อนตรงนี้คือเป็น terrace นะครับ จะกลายเป็นพื้นที่ตรงนี้ในการเปิดประตูเข้าบ้าน แล้วก็ถัดเข้ามานะครับ เรามีการเสนอไอเดียว่าอยากให้พื้นที่ตรงนี้เกิดเป็นพื้นที่ในการใช้งาน ให้กลายเป็นจุด drop off หรือเป็น foyer ต้อนรับตรงจุดนี้ ให้ลูกค้าเดินเข้ามาปุ๊บซ้ายมือก็สามารถที่จะเก็บรองเท้า slipper ต่างๆถอดข้างล่างได้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันที่เป็นตู้เก็บรองเท้า หรืออาจจะเป็นตู้เก็บของด้านบนนะครับ ให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้สะดวกมากขึ้น ก่อนที่จะมีการก้าว step ขึ้นไปจากตัวพื้นที่ foyer นะครับ ให้เป็นตัวบ้านให้ลูกค้าสามารถเคลียร์และทำความสะอาดตัวบ้านได้ง่าย แล้วก็ทำให้บ้านตรงนี้สามารถเปิดได้กว้างมากขึ้นนะครับ แล้วก็มาถึงจุดนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่สำหรับห้องเก็บของเดิมทีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่แบบลูกค้าไม่ได้ใช้งาน แล้วก็เป็นพื้นที่ที่แบบเป็นลานตากผ้า วันนี้เรามีการเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าสามารถใช้งานห้องได้คุ้มค่า แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยให้ได้กลายเป็นพื้นที่สำหรับขายสินค้าออนไลน์นะครับ ตัวบ้านมีการตกแต่งแล้วก็ใช้เป็นประตูบานเปิดที่ค่อนข้างกว้าง นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นพื้นที่สำหรับเข็นรถเข็นนะครับในการบรรทุกสินค้าของลูกค้าที่จะเอามาไว้สต็อกในการเก็บห้องสินค้าภายในตัวบ้าน ซึ่งลูกค้าเองอยู่ภายในพื้นที่ข้างบ้านก็สามารถ เปิดออกมานะครับ สามารถไลฟ์สินค้าขายของบริเวณตรงชุดนี้ได้เลยนะครับ ตัวอาคารนะครับ พื้นที่ตรงนี้คือส่วนข้างบ้าน และอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นพื้นที่ที่ลูกค้าเองเนี่ยมีการทำเป็นฟังก์ชันที่ขยายตัวบ้าน จากจุดที่เป็นทานอาหารขนาดเล็กนะครับผลักเพิ่มออกมา ให้พื้นที่ทานอาหารและตัวบ้านเนี่ยขยายให้ใหญ่ขึ้น และก็ยังมีพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นห้องเก็บสินค้าที่สามารถเดินเข้าบ้านได้สะดวกฝั่งนี้นะครับ ลูกค้าเองเนี่ยก็จะสามารถเปิดประตูตรงชุดนี้เข้าในตัวบ้านได้เลย และก็สามารถออกมาถึงพื้นที่ห้องเก็บของสามารถเก็บสินค้าชุดนี้ขายของเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบบ้านที่มีการเปลี่ยนสีไปด้วยนะครับเชิญเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นการเปลี่ยนสีตัวบ้านนะครับ จากเดิมทีที่เป็นบ้านสไตล์ทอสคานีนะครับ ที่มีความใช้เป็นสีครีมนะครับ สีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็บรรยากาศที่มากับทางโครงการที่เขามีมาให้นะครับ วันนี้ลูกค้าได้มีการเปลี่ยนสีเป็นสีเทาเข้มให้ดูเหมาะกับบุคลิก และก็ความชอบของลูกค้านะครับ และนี่ก็เป็นอีกเคสตัวอย่างครับที่ลูกค้าเองเนี่ยสนใจแล้วก็ ชอบในเรื่องของการต่อเติมบ้านนะครับ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวบ้านให้สามารถเปลี่ยนพื้นที่ที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้งานนะครับ ให้กลายเป็นห้องอเนกประสงค์หรืออย่างบ้านนี้เองเนี่ยมีการทำเป็นพื้นที่สำหรับโกดังเก็บสินค้า แล้วก็เป็นห้องไลฟ์สด อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการที่จะตกแต่งต่อเติมบ้านก็ทักเราเข้ามาได้นะครับ ที่เพจ PLAN หกสิบหก Creative and Design นะครับ แล้วก็สามารถติดตามได้ทางช่องทาง Facebook นะครับ YouTube เว็บไซต์ หรือว่าแอดมาที่ ไลน์ ไอ ดี เบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด แปด หก สาม ห้า เจ็ด ยังไงก็ทักเข้ามาพูดคุยหรือขอคำปรึกษาได้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ